เราจะไปรับที่ไหนกันใช่ไหม เราจะไปรับที่เอ่อ ในรถบัสนะคะ เพราะว่า น้องร้านที่เอ่อ ร้านเอเชียเนาะเขาอยู่ที่อันต้าแล้วเขาก็จะส่งมากับรถบัสนะคะ เดี๋ยวเราไปรับทุเรียนกันนะคะ คิดว่าตอนนี้รถมาแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศให้ดู ไปกินทุเรียนทั้งทีไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคน โอ้โห โอ้ อะ ไหนไม่เห็นมาไม่เห็นมีเลยบุส คมไม่อีกแก สวัสดี
Så, eh,
โยเดมินเนี่ยทุกท่านครับฟิลิป
varsågod.
<laughs> ฟิลิปฟิลิปหันมา พี่ <laughs> ฟิลิปนะคะไหวไหมลูกน่ารักจริงๆเลยนะคะทุกคนดูลูกบ่าวไหวไหม เดี๋ยวปะ ฟิลิปเลย นี่นะคะทุเรียนเอามาส่ง ส่งสินค้า อันนี้ของพี่พันธุ์นี่ของพี่โม ดูเรียน <laughs> อันนี้ของโมลูกนี้นี่ของพี่นะคะ พี่คนไทยนี่รถรถพี่เขาอยู่นี่